โอ้อะ มี turbocharger ด้วยเหมียวเอาเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ใช้เลยด้วยซ้
เหมียวใช้ energy ไงเผื่อจะสับไป
ำไม่จริงโมดีกว่า
ใช้ นั้น จะได้ยิงแบบปืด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 ไง
ไม่จริงหนูว่าโวดีกว่า
เหรอ
ทุกคนไม่คิดว่า
ไม่คิดอ่ะ
เออหนูว่าโวดีกว่า
ไม่คิดอ่ะ
หนูว่าโวดีกว่าโวก็ยิง แบบแม่นๆเลยว่า โวเนี่ยนิ่งที่สุดแล้ว ว่าก็ว่า
Optics here.
เหลืออยู่ เจ็ด squad แล้ว
Close range.
damage สูง
เฮ้ยแค่แพ็กเกจ
หนูหลับรอได้ไหมอะ
แค่แพ็กเกจมีคนมา
แก๊ป แก๊ปลิง มันอยู่ตรงโน้น
ตรงนี้ก็ไม่มีใครฟาร์มเลยเนี่ย เคเบิล เคเบิล
ใช่หรอ
ใครเล่นเคเบิลอ่ะ
โอ้โห
เออวะ
ซีเล่นบอ
มาเตรียมมาสอยมันเลยมาอยู่ตรง ค่อยไปสอย
เอาเลยพี่เมย์เก็บเลย
เก็บเลยเหรอ
อยู่ตรงทีอ่ะแล้วก็ค่อยไปสอยมัน
ไม่ค่อยมั่นใจ
หนูไม่ได้ตั้ง มันกดผิด
เหลือหกตี้
เนี่ยเราเตรียมไปตรงนี้เลยเว้ยเพื่อจะไปที่ทรี ห้าตรีแล้ว เฮ้ยทำไมอีโฟโฟโฟมันเก็บสองเลยวะ เฮ้ยคิวลิดเดอร์ ลิมิเนเต็ดไปแล้ว ชาเตนดอยชาโต
ตรงนี้ก็ไม่มีคน ฟาร์มเลยนะเนี่ย
Gonna do some looting there.
ไปไหนดีเนี่ย
มันอยู่นี่เว้ย มันบินลงมาหนูเห็น
อยู่ไหนดี
เนี่ยแหละ เราจะได้มีที่สำหรับเคเบิล ที่เราดีปะอยู่สูงด้วย พี่ซีว่างั้นไหมคะ
ได้อยู่
นี่เราจะปีนขึ้นไปบนนี้
<laughs>
นี่หนูแอบตรงเนียน
บินมาแล้วบินมาแล้วนี่อยู่หนึ่งหนึ่งหนึ่งตี้อันนี้สองตี้หลังคาหนึ่งตี้
แม่ช็อตหัวมันเลย
ไกลไป นี่หนึ่งตี้
เคเบิลคูณสิบไม่ใช่หรอ เคเบิลไม่ได้คูณสิบ
มันไกลไปคูณสิบก็ยังไกลอยู่เลย ตัวดำดำอ่ะ
เมย์ช่วยด้วยหนูขึ้นมาได้
<laughs>
อยากขึ้นบนสุดนะ
เอ้ยขึ้นมาได้
มันกำลังวิ่งมาแล้วนะ
โอ้ยขึ้นไม่ได้จริงว่ะ
ขึ้นได้แต่มันไม่ให้ยืน
อันเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยที่ มันหยิกเก่งแงกอยู่เนี่ย สั่นๆอยู่เลยเนี่ย
หนูไม่ขึ้น หนูไม่ขึ้นแล้วยากเหลือเกิน ใครมาเอา care package กูข้อไฟใส่
มันบั๊กไงเลยอยู่วันนี้ได้
นี่ดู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 มันวิ่งหนีหัวตะเลิดหมดเลยเห็นไหม Valkyrie Valkyrie
มันอยู่ตรงนู้นอยู่เลย
พี่เมย์ Valkyrie มา ใส่หัวมันเลยมันมาตัวเดียว โอ้ special
ล่อมันหน่อยดิตรงนี้มันบังอ่ะ
มาเดี๋ยวก็มามันเกาะแดง มีสองตัวอยู่ทางซ้ายนะ Valkyrie อยู่ขวาตัวเดียว หนูไปเอาไอ้นั่นได้ปะ Valkyrie อยู่ขวานะฝากดูด้วย
Replicators on the way, amigos.
มีอะไรมั่ง
อู้ Alternator
<laughs>
อู้กอดทอง ในนั้นมีกอดทอง Valkyrie มีตัวเดียวนะเนี่ย Valkyrie มีตัวเดียวนะเนี่ย
พี่ฝั่งนี้มองไม่เห็นอะไรเลยฮะ
Valkyrie มีตัวเดียวนะน่ะ
ขึ้นไปแล้ววาคิลี่อ่ะ
หรอ
เฮ้ยเฮ้ย นี่นี่ Valkyrie อยู่นี่ซี
ใช่ Valkyrie มีตัวเดียว
ก็แตก
Valkyrie ตัวเดียว
ใช่อยู่เนี่ย
เฮ้ยโดนข้างหลังเข้าเหรอทำไมเกาะหายอ่ะ
ใช่
ทำไมเธอเกาะหายอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ตรงนี้มีสองตัวเห็นยังเห็นสองตัวอยู่นะ แต่มันไกลอ่ะ
เสียงตืดแล้วก็ยิงนะ Sentinel ของคนอื่นใช่ปะ
ใช่
เออยิงกันไป โอ้ยมัน ไม่ได้เลยระเบิดไม่โดนใครใดๆทั้งนั้น แค่เต็ม มีคนอยู่ตรงนี้ด้วยนะ มีคนเข้ามารู้ของตรงนี้ด้วย Two other squad left
มันยิงกันอยู่นั่นแหละ
โดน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  Two other squad left ถอยนิดนึง เดี๋ยวมันต้องวิ่งมาหาเรา
ยังอยู่เนี่ยยังอยู่เนี่ย
ขอที่ cover หน่อยครับขอที่ cover หน่อยครับตอนนี้ค่อนข้างโล่งมาก
ทำไมไม่โดน
ครับ เดี๋ยวมันก็วิ่งเข้ามาเดี๋ยวมันก็วิ่งเข้ามาวงบีบแล้วจ้า
ใช่ใช่มันวิ่งเข้ามากันแล้ว
ขอ ขอที่ cover หน่อยครับ ขอระเบิดเพิ่มนิดนึง เอาไปใช้เยอะปาไปไม่โดนใครเลย นี่สิหนูอยากขึ้นข้างบนบ้างจังเลยครับโอ้ยโอ้ย พวกแม่งอะเกาะโคตรดีเลยแต่หนูไม่ได้เกาะ
อยู่นี่นะอยู่เนี่ย
มาทางนี้พี่ซีมีหินวางอยู่ เฮ้ยมีแค่แก ลงข้างหลังเรา มันมีสองตี้มันต้องวิ่งเข้าวง
นี่นี่มันมานี่แล้วมันมานี่แล้ว
นี่พี่ซีช่วยหน่อยเอาเคเบิลไปให้
นี่มันสปิตไฟ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละคล้ายๆกัน
ยิงไม่โดนเลยแม่งสัตว์
ตัวที่รอดคือ Valkyrie อีกแล้วเหรอ
มีวอลคอรี่กับบังกะลอตรงตรงตรงเนี้ย
ตีเนี้ย Valkyrie อ่ะมี
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันอยู่ข้างหลังนี้เปล่า
ไอตี้นี้อยู่นี่ตี้นึงอ่ะตี้หนึ่งมีสองตัวอยู่ตรงถนนน่ะ
อ้อมไก่โคตร
ไอตี้สองตัวอยู่ตรงถนน
เฮ้ยมันชุบอ่ะ
วอ Valkyrie อยู่ขวามือ เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงนี้ไม่มีของแล้ว
ของอยู่ตรงนู้นหมดเลยพี่เมย์ดูซ้ายมือไว้
เนี่ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
ปืนใครวะโคตรแรงเลย มันใช้ปืนอะไรอ่ะมันเป็นเซนติ
อ๋อไม่เห็นแลนลาง
อยู่ในบ้านเนี่ยเพื่อนมันอ่ะ เรายิงสองตัวเลยนะเนี่ย
เฮ้ยก่อแตก อ่าวิ่งไปโน่นแล้วนะวิ่งไปตรงกลางแล้ว
โอ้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  ช่วยยิงกันหน่อยได้ไหมเราเราอยู่ตรงกลางนะเนี่ยพวกเรา ดีที่เราอยู่ที่สูงกว่ามัน พอจะมี พอจะมี วอลกะหรี่อยู่ไหนวอลกะหรี่อยู่ไหน โดนโดนโดน ยิงกันใหญ่เลยครับ อ้ยอย่ายิงผม
โอ้โหไปที่บ้านนั่น
ออกมา โอ้ยมันเป็นสไนอ่ะมันยิงอยู่เจ็บเจ็บ เราต้องเตรียมเข้าวงแล้วว่ะ ไอเฮียบ้านนี้ได้เปรียบว่ะ
เนี่ยนะ
เอามันออกมายังไง
ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว ล่วงแล้ว
ข้างในบ้าน ข้างในบ้านเหรอ
ไม่ไม่ไม่ข้างนอกเนี่ยล่วงล่วงแล้วล่วงแล้ว
เฮ้ยข้างในบ้านน่ะมันจะชนะนะน่ะอีวอลกิลี่อ่ะมันเป็นสไน เดี๋ยวคุมให้
อย่าให้มันชุบอย่าให้มันชุบ
ไม่ให้มันชุบไม่ให้มันชุบโยขวามือมีเกาะแดงแล้วก็มีเกาะทอง มีเกาะแดงแล้วก็เกาะต่อเลยยิงต่อเลยยิงต่อเลย พี่เอ้ยพี่ซีมันอยู่ในบ้านนะ
เข้ามาในบ้านกันหมดแล้วเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยมันไปนู่นว่ะ พี่เมย์ระวัง
เนี่ยอยู่ในบ้านหมดเลย
เอ้ยเมย์ถอยถอยออกมาหน่อยถอยออกมาให้มันตีกันหน่อยหนูไม่มีเกาะเท่าไหร่
นี่มันไปไหนแล้ววะ
มาแล้ว หนูจะสู้แบบไม่มีเกาะ
อ้าว
อ้า
โอ้โห
แชมป์แล้วเหรอ
กำลังจะกดเลย
ว
<laughs>
แค่โดยที่เอาเทอร์เนเตอร์ไม่ทำอะไรเลยอ่ะดูดิ ดูดิ
แบบว่า
ขนาดเทอร์เนเตอร์ยังเอาเกาะม่วงเป็นยังเอาเกาะฟ้าเป็นเกาะม่วงไม่ได้เฮ้อ
<laughs>
You are the Apex Champions.
โคตรจะไม่ได้ทำอะไร มีแต่ไปยืนยืนให้เขายิง ไม่ top form เลย